สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้วิชาการป้องกันการทุจริตนะคะ EP ที่ 2 นานๆทีเจอทีนะคะ วิชานี้ เพราะฉะนั้น เมื่อนานๆทีเจอทีเราก็ต้องไปทบทวนความรู้นะคะ เพื่อที่จะสอบในวันจันทร์นี้ค่ะ ถ้าพร้อมที่จะลุยกันแล้ว ไปลุยกันเลยจ้า อย่าลืมไปติดตามครูใน TikTok ด้วยนะคะ TikTok ชื่อว่าครูผึ้งทำรังจ้า แบบทดสอบมีทั้งหมด 30 ข้อนะคะ แน่นอนค่ะ เป็นข้อสอบปลายภาคแน่นอน มาดูข้อแรกนะคะ ข้อใดคือประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์ส่วนรวมโยงประโยชน์ส่วนรวม อันไหนคะลูก เข้าแถวซื้อข้าวค่ะ เป็นประโยชน์ส่วนรวม ถ้าเราแซงคิวเป็น ประโยชน์ส่วนตัวค่ะ ข้อใดคือประโยชน์ส่วนตน ประโยชน์ส่วนตนก็คือ ปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ การกระทำในข้อใดส่งผลต่อประโยชน์ส่วนรวมคะ ดูสิคะ พาสัตว์เลี้ยงไปถ่าย ก็คือไปอึนั่นแหละ ที่สวนสาธารณะ ส่งผลต่อประโยชน์ส่วนรวมยังไง ก็ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เพราะว่าเกิดเขาเดินไปเหยียบขี้หมาขึ้นมาทำยังไง ใช่ไหมคะ ให้สุนัขไปอึเป็นที่เป็นทางนะคะ อย่างเช่นมีกระบะทรายอะไรเงี้ย น้องก็จะอึในที่ของเขา การกระทำใดส่งผลกระทบที่ไม่ดีต่อบุคคลอื่น ไม่ดีโยงไม่ดี คือการแซงคิวค่ะ ข้อใดเป็นสิ่งที่ควรทำเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ที่สาธารณะต้องเป็นไงคะ ต้องอาศัยร่วมกัน ต้องเงียบๆ ต้องแบบไม่เอะอะโวยวาย ไม่อะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นต้องทิ้งขยะลงถังตามที่โรงเรียนกำหนด ก็คือบริเวณไหนคะ ถังขยะ ที่ที่มีถังขยะ แต่ไม่ใช่ทิ้งข้างถังขยะนะคะ หรือเอาไปครอบหัวคนอื่นนี่คือนิสัยเลวมากเลยค่ะ ใครทำพฤติกรรมที่เหมาะสม ดูสิคะ ใครทำพฤติกรรมที่เหมาะสม เก่งเดินข้ามถนนที่ทางม้าลาย หากนักเรียนพบเพื่อนไม่เก็บจานข้าวของตัวเองที่กินเสร็จแล้ว นักเรียนจะทำอย่างไร หนูจะทำยังไงคะ ถึงขั้นต้องแจ้งตำรวจไหม ไม่ต้อง ต้องทำอะไรคะ ต้องตักเตือนให้มีความรับผิดชอบ สะกิดบอกเขาหน่อย
สวัสดีนักเรียนทุกๆคนอีกครั้งค่ะสำหรับคาบ
มาดูอันนี้ดีกว่าค่ะ ของครูฟ้านะคะ
สวัสดีนักเรียนทุกๆคนอีกครั้งค่ะระบบคิดฐาน10ค่ะ
มาดูเรื่องของระบบคิดฐาน10นะคะ
นักเรียนเห็นสองคำนี้นะคะก็อาจจะยังเอ๊ะอาจจะยังงงอยู่ใช่ไหมคะว่ามันคืออะไรมันหมายถึงอะไรนะคะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยใช่ไหมซึ่งสองคำนี้นะคะก็คือเป็นสิ่งใหม่เลยนะคะซึ่งคุณครูจะมาให้พวกเราเรียนรู้กันในวันนี้นะคะแต่ว่ามันก็มีความเกี่ยวข้องมีความเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเคยเรียนไปในสัปดาห์ที่ผ่านๆมาแล้วนั่นก็คือมันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมนั่นเองค่ะแต่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกันยังไงเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะต้องเข้าใจความหมายของคำว่าระบบคิดฐาน 2 ก่อนค่ะคำว่าระบบคิดฐาน 2 นะคะ เป็นระบบดิจิตอลนะคะ ก็คือเป็นระบบการคิดวิเคราะห์ข้อมูล ที่สามารถเลือกได้เพียง 2 ทางเท่านั้น ก็คือตัวเลข 0 และตัวเลข 1 หรือคำว่าใช่ ไม่ใช่ หรือทำได้หรือว่าทำไม่ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งพอนำมาเปรียบเทียบกับการกระทำของตัวมนุษย์เองนะคะ มันก็จะหมายถึงว่าการที่นักเรียนเนี่ยสามารถแยกเรื่องผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันได้อย่างชัดเจนเลยไม่นำสองสิ่งนี้มารวมกัน สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ว่าสิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิด สิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยจะสำคัญกว่าผลประโยชน์ส่วนตน เดี๋ยวมาดูคำที่2นะคะคำว่าระบบคิดฐาน 10 จะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับระบบคิดฐาน 2 ระบบคิดฐาน 10 นะคะ หรือว่า Decimal Number System นะคะ เป็นระบบเลขที่มีตัวเลขอยู่ 10 ตัวด้วยกันเลยนะคะ ได้แก่เลข 0 จนถึงเลข 9 ก็คือมีตั้งแต่เลข 0 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ซึ่งก็จะเห็นว่าพอมีหลายตัวเลขปุ๊บ ก็จะหมายถึงว่ามันสามารถเลือกได้หลายทางหลายหนทางนั่นเองนะคะ พอนักเรียนเลือกได้หลายทางปุ๊บ ก็จะหมายความว่าบางทีโอกาสที่นักเรียนจะเลือกบางสิ่งบางอย่าง ตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างเนี่ย นักเรียนมีโอกาสเลือกได้หลากหลายมากๆ ซึ่งทำให้บางครั้งนักเรียนอาจจะไม่สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งไหนมันถูก สิ่งไหนผิด สิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำ สิ่งไหนควรปฏิบัติ สิ่งไหนไม่ควรปฏิบัติอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันเลือกได้หลายทางมากๆ สามารถแตกแขนงความคิดออกไปได้เยอะแยะมากๆ ทำให้นักเรียนอาจจะสับสน อาจจะกลายเป็นว่าไปคำนึงถึงว่าผลประโยชน์ส่วนตนเนี่ยมันสำคัญกว่าผลประโยชน์ส่วนรวมนั่นเองค่ะถ้านักเรียนยังงงๆอยู่เลยนะคะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูสรุปนะคะ โดยสรุปก็คือระบบคิดฐาน 2 และระบบคิดฐาน 10 นะคะ มีความแตกต่างกันคือ ระบบคิดฐาน 2 เป็นการที่นักเรียนสามารถแยกผลประโยชน์ส่วนตนออกจากผลประโยชน์ส่วนรวมได้อย่างเด็ดขาดชัดเจน ก็คือการที่นักเรียนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนั่นเองนะคะ ส่วนระบบคิดฐาน 10 หมายความว่าการที่นักเรียนไม่สามารถแยกผลประโยชน์ส่วนตนออกจากผลประโยชน์ส่วนรวมได้ ก็คือการที่นักเรียนคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างนะคะสำหรับการนำระบบคิดฐาน2แล้วก็ระบบคิดฐาน10นะคะมาใช้ในสถานการณ์ดังต่อไปนี้ การคิดแบบใดเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ใช่ไหม ยาพันคอหน่อย
สถานการณ์แรก ถ้านักเรียนถูกตำรวจจับเพราะทำผิดกฎจราจร นักเรียนจะทำอย่างไร
อืม
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งระบบคิดฐาน10กันก่อนนะคะ ถ้านักเรียนนำระบบคิดฐาน10เข้ามาใช้จะหมายความว่านักเรียนจะตัดสินใจโดยการ จ่ายเงินติดสินบนให้ตำรวจ เพราะไม่ต้องไปโรงพักอันนี้เป็นวิธีแบบไหนเอ่ย ก็คือเป็นวิธีที่มันคิดถึงแค่ประโยชน์ส่วนตนใช่ไหม มักง่าย ใช้เงินตัดสินปัญหาใช่ไหมคะ เป็นระบบคิดฐาน10แต่ถ้านักเรียนใช้ระบบคิดฐาน2เข้ามาแก้ปัญหานี้ นักเรียนจะ ยอมไปเสียค่าปรับตามกฎหมายที่โรงพักนั่นเองนะคะ ซึ่งระบบคิดฐาน2กับระบบคิดฐาน10ฝั่งไหนเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ฝั่งไหนเป็นสิ่งที่ผิดคะ ระบบคิดฐาน2เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ และระบบคิดฐาน10เป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินั่นเองค่ะ พอจะเข้าใจขึ้นไหม เดี๋ยวมา สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลย คิดฐานมีตั้งแต่เลข0หลายไปคำนึงแต่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่า เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างนะคะสำหรับอย่างไรนะคะนำระบบคิดฐาน10เข้ามาใช้ เพราะไม่ต้อง2เข้ามาแก้ปัญหา10ฝั่งไหนเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ฝั่งไหนเป็นสิ่งที่ผิดคะ ระบบคิดฐาน2เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ และระบบคิดฐาน10เป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินั่นเองค่ะ พอจะเข้าใจขึ้นไหม เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ถ้ากระดาษ A4 ที่บ้านของครูฟ้าหมดแต่จำเป็นจะต้องใช้ ครูฟ้าจะทำอย่างไร อันดับแรกครูฟ้าใช้ระบบคิดฐาน10ครูฟ้าจะทำยังไงเอ่ยถ้าใช้ระบบคิดฐาน10เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม ครูฟ้าก็จะนำกระดาษของโรงเรียนกลับไปใช้ที่บ้านเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม นะคะ ส่วนระบบคิดฐาน2ถ้ากระดาษ A4 ของครูฟ้าหมด ครูฟ้าก็จะเป็นยังไง ถ้าจะต้องนำกลับไปใช้ที่บ้าน ก็ต้องไปซื้อเองใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นของใช้ส่วนตัวของเรา ไม่ควรนำของใช้ส่วนรวมกลับไปใช้เป็นของตัวเองนั่นเองนะคะสองฝั่งนี้ฐาน2กับฐาน10ฝั่งไหนถูกต้อง ก็เป็นฐาน2นั่นเองนะคะ สมควรปฏิบัติตามระบบคิดฐาน2นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไป ถ้านักเรียนรีบแล้วขี้เกียจรอคิว นักเรียนจะทำอย่างไร ถ้าเป็นระบบคิดฐาน10นักเรียนจะทำยังไงคะ ระบบคิดฐาน10นักเรียนก็จะเป็นยังไง แซงคิวไปเลย เพื่อความสะดวกรวดเร็วของเรา เพราะเราขี้เกียจรอคิว เราก็วิ่งแซงคิวไปเลยสิ ยากอะไร ถูกต้องไหม ส่วนถ้าเป็นระบบคิดฐาน2นักเรียนจะ ต่อคิวให้เป็นระเบียบ ถูกต้องนะคะ ต่อคิวให้เป็นระเบียบ เพราะมันก็จะยิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นใช่ไหม ถ้าทุกคนเป็นระเบียบ ถ้าทุกคนต่อคิวเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็จะยิ่งได้เร็วเหมือนกัน สองฝั่งนี้ฐาน2กับฐาน10ฝั่งไหนถูกต้อง ฐาน2นั่นเองนะคะ ตัวอย่างถัดไป รถของครูฟ้าสกปรก ควรล้างที่ไหนดี รถของครูฟ้าขับไปเปื้อนโคลนมาจะล้างที่ไหนดีนะคะ ถ้าครูฟ้าใช้ระบบคิดฐาน10แก้ปัญหารถสกปรกครั้งนี้ ครูฟ้าก็ล้างที่โรงเรียนไปเลย ประหยัดค่าน้ำที่บ้านครูฟ้าแหละใช่ไหม ใครจะยอมจ่ายค่าน้ำแพงๆที่บ้าน แต่ถ้าครูฟ้าใช้ระบบคิดฐาน2ครูฟ้าจะ ก็กลับไปล้างที่บ้านของตัวเองเพราะว่าน้ำมันเป็นของส่วนรวมใช่ไหมคะ เป็นน้ำของโรงเรียนที่ทุกคนจะต้องใช้ประโยชน์ร่วมกัน ครูฟ้าใช้รถของตัวเองเป็นรถส่วนตัวก็ต้องนำไปล้างที่บ้านของตัวเองนั่นเองนะคะ ฝั่งไหนถูกต้องก็เป็นระบบคิดฐาน2นั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดไป ถ้านักเรียนเก็บเงินได้ที่โรงเรียนนักเรียนจะทำอย่างไร นักเรียนใช้ระบบคิดฐาน10ตอบครูหน่อย ระบบคิดฐาน10คิดแบบง่ายๆก็คือ ก็เก็บไว้ใช้เองสิ เงินของใครก็ไม่รู้เราเก็บได้ก็ต้องเก็บเข้ากระเป๋าตัวเองกลายเป็นของของเราไปแล้ว ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้านักเรียนใช้ระบบคิดฐาน2นักเรียนจะมีจิตสำนึกใช่ไหม จะคิดถึงคนอื่นๆว่าเขาทำกระเป๋าเงินหล่นไว้ใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่มีเงินใช้ใช่ไหม ของที่มันไม่ใช่ของของเรา เราก็ไม่สมควรเก็บไว้นะคะ นักเรียนก็จะไปแจ้งคุณครู เพื่อให้นำส่งคืนเจ้าของนั่นเองใช่ไหมเอ่ย สิ่งไหนถูกต้อง ก็เป็นระบบคิดฐาน2ใช่ไหมคะ ที่ถูกต้อง ค่ะสำหรับเนื้อหาในบทเรียนของเราวันนี้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ ระบบคิดฐาน 10 กับฐาน 2นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ มันออกข้อสอบด้วยและออกบ่อยมาก นะคะ หนูจะไปเจอมัน จนกระทั่งหนูจบม.3 เลยแหละ ข้อนี้นะคะ ข้อใดคือการคิดระบบแบบระบบฐาน10คะลูก เราฟังครูฟ้าเมื่อกี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบมันอยู่ในนี้นี่เอง นี่ไง ข้อใดคือ การคิดระบบฐาน2คะ นี่ค่ะ ต่อมาใครปฏิบัติตัวได้เหมาะสมตามระบบการคิดฐาน2ระบบการคิดฐาน2เป็นยังไง คิดแบบนี้ไง จ่ายค่าปรับตามกฎหมาย ใช่ไหม คุณครูจุ๊บแจง ถ้าโทรศัพท์โรงเรียนโทรหา ถ้าโทรศัพท์โรงเรียนเนี่ย ถ้าเอาโทรศัพท์โรงเรียนโทรหาสามี จากสถานการณ์เนี่ย ครูจุ๊บแจงทำถูกหรือเปล่า หนูบอกครูสิคะ ครูจุ๊บแจงทำถูกไหม แน่นอนต้องไม่ถูกค่ะ เพราะมันเป็นประโยชน์ส่วนตนไง มันไม่ใช่ประโยชน์ส่วนรวม ถ้าโทรอย่างสมมุติครูจุ๊บแจงโทรติดต่ออีกโรงเรียนหนึ่ง เรื่องเด็กนักเรียนย้ายเนี่ย โอเค นี่ประโยชน์ส่วนรวม ต่อมานะคะ นักเรียนจะปฏิบัติตัวอย่างไร เพื่อเป็นคนมีความคิด แบบระบบฐาน2ปฏิบัติตัวยังไงคะ คิดว่าการทุจริตเนี่ยไม่ควรเกิดขึ้นในระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ตาม <coughs> ข้อใดถือเป็นการ กระทำที่ทุจริต การกระทำที่ทุจริตคืออะไร ปลอมแปลงใบเสร็จค่าอุปกรณ์การเรียนนี่ ผิดกฎหมายนะคะ ทั้งจำทั้งปรับนะ เป็นหมื่นนะคะ ใครเป็นผู้มีจริยธรรม ผู้ที่มีจริยธรรมต้องเป็นคนยังไงคะ เป็นคนดีไม่พูดโกหก แล้วก็ไม่เอาประโยชน์ ของผู้อื่นเข้าสู่ประโยชน์ส่วนตน นะคะ สิ่งของใดเป็นของส่วนตัว แน่นอนค่ะ ต้องเป็นรองเท้าแน่ๆเลย เพราะสนามเด็กเล่น โต๊ะเรียนเก้าอี้เรียนรวมทั้ง ร้านสะดวกซื้อหรือร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ย เป็นของส่วนรวมนะคะ เราต้องใช้ร่วมกัน แต่รองเท้าเป็นของส่วนตัวค่ะ สิ่งของข้อใดเป็นส่วนรวม เป็นของส่วนรวม ก็ต้องเป็นกระดานดำ เพราะว่า เราใช้ด้วยกันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้นะคะ แต่ถ้าแปรงสีฟันเป็นไงคะ ใช้กับคนอื่นได้ไหม ไม่ได้ แม้ล่ะไม่ได้ รองเท้าก็เช่นกันใช้กับผู้อื่นไม่ได้ ถ้าใช้กับผู้อื่นได้ แล้ว รองเท้าจะเป็นของใครล่ะคะ มาร์ทเป็นหัวหน้าห้อง แต่ไม่ยอมทำเวร เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นหัวหน้า นักเรียนคิดว่า มาร์ทเป็นคนยังไง ครูคิดว่ามาร์ทเป็นคนไม่ดีอ่ะก็ไม่เห็นด้วย เพราะเราทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่ เหมือนเหมือนกัน นะคะ ต่อมาข้อใดเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติขณะเข้าสอบ เข้าสอบต้องทำไมคะ ต้องทำข้อสอบอย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่ลอกเพื่อน ใครถือเป็นผู้ทุจริตในการสอบ ก็ต้องเป็น A ไงคะ เปิด Google ดูคำตอบ ดูเฉลย ดูอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นคนไม่ดีเลย ข้อใดเป็นตัวอย่างการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันคะ ไหนดูสิคะลูก ใครคะ ใคร ก็ต้อง3ไหมคะ นำเสื้อเก่าเนี่ยมา DIY ใส่ใหม่ อาจจะตกแต่งนั่นนี่นู่น แต่ก็ดูดีขึ้นกว่าเดิม ข้อใด ไม่ใช่หลัก คิด ในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ก็คือความขยันหมั่นเพียรไม่เกี่ยวนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงมีอะไร การมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณ แล้วก็มีความรู้คู่คุณธรรมนะคะ ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือซื้อของที่จำเป็นและก็ใช้จ่ายอย่างคุ้มค่า ถ้าของฟุ่มเฟือยจะซื้อไหมไม่ ข้อใดบ่งบอกถึงการรู้จักประหยัด การรู้จักประหยัดเป็นยังไงคะ ก็ต้อง ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองจะได้ประหยัดค่ะ 9 ชอบรู้แพ้ รู้ชนะ เล่นกีฬาตามกฎ แสดงว่า 9 เนี่ยมีคุณธรรมด้านใดคะ มีความซื่อสัตย์ไง และมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเห็นไหม นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าว ดูข่าวในกรอบสี่เหลี่ยมสิคะ พบโรงเรียน4แห่งส่อทุจริต โครงการอาหารกลางวันเด็กนักเรียน ส่วนใหญ่จัดซื้อวัตถุดิบไม่ครบ บางแห่งได้รับจัดสรร 10,000 บาท กลับเอาไปซื้อแค่ 5,000 บาท ส่วนต่างหายไปครึ่งถึงครึ่ง เผยตามระเบียบเงินที่เหลือต้องส่งคืนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้ บางโรงเรียน บางโรงมีเมนูกับข้าวอย่างเดียว ทำให้เด็กได้รับโภชนาการไม่ครบ เห็นด้วยกับข่าวไหมคะ ครูว่าครูเห็นด้วยนะคะ ใช่ไหม แต่ทีนี้ เห็นด้วยอย่างไร เห็นด้วยว่าข่าวเนี้ยเป็นข่าวที่บอกว่าโรงเรียนนั้นๆน่ะทุจริต แต่ในนี้มันมีบอกไหม ไม่มี มีแค่บอกว่าไม่เห็นด้วยเพราะถือเป็นการทุจริตใช่ อันนี้แหละ สิ่งที่ครูจะพูดละ ครูเห็นด้วยว่าข่าวนี้เป็นข่าวทุจริตของโรงเรียนนะคะ แต่ทางที่ดีต้องมีการตรวจสอบไง ตรวจสอบทั้งภายในภายนอก เรื่องอาหารกลางวัน แล้วก็นักเรียนต้องมีสิทธิ์คอมเมนต์เรื่องของอาหาร และผู้ปกครองมีสิทธิ์ได้เข้ามาดู ว่าวันนี้ลูกคุณกินอะไรบ้าง เนี่ย มันถึงจะเป็นการจัดการให้เด็กเนี่ยได้กินอาหารครบ 5 หมู่นะคะ ข่าวเดิม แต่เปลี่ยนหัวข้อ ใครได้รับผลกระทบทางลบจากการกระทำดังกล่าว ก็ต้องเป็นนักเรียนไงคะ เพราะนักเรียนเป็นผู้ถูกกระทำ เพราะนักเรียนถูกเอารัดเอาเปรียบ เห็นไหมเงิน 10,000 บาท แต่ซื้อแค่ 5,000 และเด็กก็รับสารอาหารไม่ครบ ใช่ไหม มาดูเพลงนี้ค่ะ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี ลองฟังเพลงสิคะ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี ถ้าว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดผมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัว รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการ
นี่เป็นเพลงของลูกเสือนะคะ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอบถมไป คดโกงแล้วไซใครจะรับให้ร่วมการงาน จากการฟังเพลงเนี่ยนักเรียนน่ะ คิดว่ายังไงคะ หากเราเนี่ยไม่มีความซื่อสัตย์จะเกิดผลอะไรคะ ไม่มีใครอยากให้ร่วมงาน แก้วช่วยคนพิการทางสายตา ข้ามทางม้าลาย แสดงว่าแก้วมีคุณธรรมด้านใดคะ ตอบครูสิคะ ด้านความมีน้ำใจค่ะ ถ้ากตัญญูต้องต่อพ่อแม่ ต่อบรรพบุรุษของเรา ถ้าเมตตาต้องคนที่ต่ำต้อยกว่านะคะ ถ้ามีวินัยเป็นเรื่องของระเบียบวินัยนะ นักเรียนควรแต่งกายอย่างไรไปสถานที่ราชการ ดูภาพสิคะ ใส่กางเกงเจเจมาโรงเรียนได้ไหม ไม่ได้ ต้องแต่งตัวให้สุภาพรัดกุมนะคะ ผู้ชายจะใส่กางเกงขาสั้นมาโรงเรียนได้ไหม ไม่ได้ ต้องใส่ชุดให้ถูกกาลเทศะนะคะ ติดต่อราชการต้องใส่ตัวให้มิดชิดแต่งตัวให้ดี ข้อใดถือเป็นการเคารพสิทธิของผู้อื่น ก็คือรับฟังความคิดที่แตกต่างของกันและกันใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ก็ตีกันต่อยกัน นั่นจะเป็นบ่อกเกิดแห่งอะไรคะ การทะเลาะวิวาท การทะเลาะเบาะแว้ง และนำไปสู่อาชญากรรมในอนาคตค่ะ ครบแล้วนะคะ 30 ข้อ เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้ไหมเอ่ย คิดว่าตัวเองทำได้ไหม ถ้าทำได้ก็ทบทวนความรู้เสร็จแล้ว พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไปสอบกันในวันจันทร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดคลิปติวครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อีนี่